ในเครื่องแบบของสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ออกลาดตระเวนยังพื้นที่เสี่ยงณประตูท่าแพที่กลุ่มวัยรุ่นมักจะลงมือก่อเหตุทะเลาะวิวาทและสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านซึ่งในช่วงที่ผ่านมากลุ่มวัยรุ่นได้ลงมือก่อเหตุปาระเบิดปิงปองในเวลากลางคืน ทำให้สายตรวจได้ทำการตามตัวผู้ปกครองและพากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มดังกล่าวซึ่งพบว่ามีอายุต่ำกว่า 18 ปีจำนวน 6 คน เข้าพบเพื่อเชิญตัวมารับทราบพฤติกรรม หลังจากทำให้พ่อค้าแม่ค้าที่ประกอบอาชีพในช่วงกลางคืนรู้สึกไม่ปลอดภัยและกระทบกับการท่องเที่ยว
กลัวกะ แม่ เฮาเวลาเขาจะกลับดึกมันก็อันตรายเขากลัวแม้แต่เขาจะกลับไปเขาก็ต้องคิดหนักนะเขากลัวนะถ้าหันเขาตีกันนี่เขาจะต้องกลัวละ กลัว
งั้นแสดงว่าที่กลุ่มวัยรุ่นเขามารวมตัวก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันมันก็ส่งผลต่อการขายของของเราด้วยใช่ไหมครับ
แม่นก็ส่งผลกะ ทุกคนก็ต้องกลัวเหมือนกันกะกลัวลูกหลงอ่ะ โดยที่เขาบ่ฮู้เรื่องอะไรอย่างเขาจะต้องมาเจ็บมาตายย้อนเขา
ครับ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ระบุว่าขณะนี้มีกลุ่มวัยรุ่นจับกลุ่มรวมตัวกันสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน แม้จะยังไม่มีเหตุรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิต แต่หลังจากทราบพฤติกรรมได้ว่ากล่าวตักเตือนและเชิญผู้ปกครองมาพูดคุยล่าสุดได้มีการยกระดับมาตรการความปลอดภัยโดยให้เจ้าหน้าที่สายตรวจทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบออกลาดตระเวนเพื่อป้องกันการเกิดเหตุซ้ำ
ในส่วนของมาตรการนะครับที่เราดำเนินการนะครับในการ ยกระดับนะครับในการป้องกันเหตุดังกล่าวนะครับณตอนนี้นะครับเราก็ได้ มีการนะครับเน้นย้ำนะครับไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจของเรานะครับทั้งในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจในเครื่องแบบเนี่ยก็จะเป็นด้านร้อยเวร20แล้วก็สายตรวจนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับอยู่เป็นประจำทุกวันในแต่ละผลัดนะครับเราก็จะมีการเพิ่มความเข้มนะครับในการที่จะ ไปตรวจนะครับตามจุดเสี่ยงต่างๆนะครับที่กลุ่มวัยรุ่นนะครับมักจะไป รวมตัวกันนะครับ
ข้อมูลของตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ระบุว่าเจ้าหน้าที่ได้มีการออกกวาดล้างอาชญากรรมไปตั้งแต่วันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งมีจำนวนคดีกว่า 70 คดี ยึดของกลางได้ทั้งอาวุธมีด ปืน ระเบิดปิงปอง และได้มีการยกระดับความปลอดภัยเป็นพิเศษในช่วงเทศกาลลอยกระทง เพื่อป้องกันการเกิดเหตุรุนแรงที่จะเกิดขึ้น สร้างความปลอดภัย และสร้างความมั่นใจให้กับชาวบ้านและนักท่องเที่ยว วีรพัฒน์ยาตรา ThaiPBS รายงาน